กินข้าวกับแจ่วจ้า <laughs> คำโตๆเลย มีหูตรงนี้
ไก่ชิดละ Close up
เฮ็ดงานแต่ละมื้อกับลุงเป็นจั่งซี้แล้ว
Close up
มาค่ะ
มาครับพี่ครับ
กินข้าวกับแจ่วค่ะ เมื่อย เมื่อยนำบัดดี้
เอาไง
เจียวใหญ่ ขี้ดื้อเด้เนี่ยไม่ธรรมดาเด้ แซ่บบ่
ครับ
ว่าสิบ่กินแจ่วเด้เพราะว่ามันเป็นกรดไหลย้อนเว้ย
บ่บ่เผ็ดปานใด
บ่เผ็ดค่ะ
แต่นัวๆ
เน้นแบบเน้นเน้นนัว ปลาดุกน้อย
ว่าเชฟ กินเผ็ดบ่ได้กินเผ็ดหลายบ่ได้
เชฟกิน กินเผ็ดบ่ได้ค่ะ กรดไหลย้อน
อืม
ขอตักมาจำนี่จ้ะ
เอาไว้
บ่เห็นหุ่ง ข้างอย่างมีถั่วพูนำเด้
แม่นครับ
ถั่วพูโป๊ะ
ผักกระถิน
กระถินหิมหัว
ผักกระ ถินหรือผักกระเฉดเนาะตาม ทางท้องที่เพิ่นก็ท้องถิ่นเพิ่นก็เอิ้นผักกระเฉด อันนี้กระถินอ่อนครับหรือกระเฉด
ปลาดุกหน่อยเกิดเท่านี้พอดีเนาะ
เนาะ
แต่บ่คุยแจ่วเลย
อืม
กดไปอยู่
อืม
ปิ้งตับไก่ ลุงแกให้เขาบอก
จ้ะ
เอาลืมข้าวเอาเจ้าของกับนี่
อืม เอา ครับ อืม <coughs> ตัวพวกกับมันมันเนาะ
อืม
จำไม่ได้เลยมันจะออกมันมัน กรุบกรุบ
เราอยากจำเยอะๆนะ อืม แบบบ่ ตาประจำลุง
อืม
เขาเอิ้นหมู่กินข้าวไปเนี่ย
อืม
เขาว่ามาเด้อกินข้าวไป
นะ
ว่าแล้วมันบ่ <laughs> มาเด้อค่ะกินข้าว แซ่บๆกับแจ่วปลาร้าค่ะมื้อนี้เด้อค่ะเด้อ
อืม เอาง่าย
กินง่ายๆค่ะ เอาแบบตามที่เรากินทุกมื้อเลยกับข้าวที่เฮ็ดน่ะ มันจั่งสิแซ่บเนาะ
มาครับ
อืมจั่งสิแซ่บ บ่ต้องขวนขวายบ่ต้องดิ้นรนมันยากค่ะ มันจั่งบ่คิดยากนำ ว่ามื้อนี้สิเฮ็ดหยังให้หมู่เบิ่ง สิกินหยังเฮ็ดอันนั้นล่ะ แซ่บๆกับแจ่วปลาร้าจ้าปิ้งตับไก่แล้วก็ปลาดุกค่ะขอบคุณที่รับชมจ้า
อืม ครับ ครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
เอ้า <laughs> เข้าไปนะ
เนาะอ๋อ
<laughs> กินข้าวกับแจ่วข้าวเบิดติ๊บจ้า <laughs>